สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้กะ สิมาบอกบุญนะครับ ผ่านช่องบ่าวเอก Official นะครับ ครบหนึ่งร้อย มื้อแล้วครับ ที่แม่เสียไปนะครับ ก็เลย สิมาบอกบุญผ่านสื่อ ทางช่อง YouTube นะครับ กะบอกบุญพี่บอกบุญน้องนะครับ วันที่สิบ สิบหกนะครับ สิบหกโฮมบุญ สิบเจ็ดนี้ตักบาตรเอากระดูกเข้าถาดนะครับ สำหรับ ร้อยวันของแม่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง บ้านใหม่ของแม่นะครับ อีพ่อเพิ่นไปหาบ้านใหม่มาให้แม่แล้วมื้อนี้ สินำพาพี่น้องไปเบิ่งครับบ่ได้เอาไว้วัดครับ สำหรับอัฐิของแม่นะครับ เอาไว้เอาไว้หลังสวนนะครับ พ่อเพิ่นว่า อาศัยว่าได้ให้ลูกกราบไหว้ก่อน เดินทางไป ทำงาน ไกลๆนะครับ กราบไหว้ก่อนเดินทางไปทำงาน ต่างจังหวัดห่างห่างห่างไกลบ้าน ไปกรุงเทพไปหยังจั่งซี้นะ มีลูกชายสามคนนะครับ นี่นะครับ ตั้งไว้หลังสวนเลยครับ ถาด สถานที่เก็บอัฐิของแม่นะครับ บ่ได้เอาไว้วัดครับพี่น้อง เอาไว้หลังสวนเลยนะครับ หลังสวนมุมสวนนะครับพี่น้อง อันฐานนี่ก็จ้างช่างเพิ่นมา เพิ่นมาเฮ็ดมาก่อฐานให้นะครับ สร้างนำบ้าน เพิ่นเอาสามพันบ่ แล้วก็ บ้านหลังใหม่ของอีแม่นี่ก็คือ ซื้อมาจากในอำเภอครับ เพราะมันว่าเก้าพันกว่าบาท เก้าพันกว่าบาท ส่วนมากเพิ่นสิเอา เอาไว้วัดเนาะ แต่ว่าอีพ่อเพิ่นว่า เอาไว้บ้านอะ เพิ่นคิดฮอดกันบุ นี่นะครับ ซื้อดอกไม้มาปลูกมาประดับ นี่ก็จะเป็น ดอก ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองครับ ปลูกได้สองมื้อแล้วครับ เกิดบ่บุนี่ ทรงเหี่ยวๆอยู่ เกิดอยู่ดอกว่ามันเกิดง่ายเนาะดอกดาวเรือง นี่ก็จะเป็นอิหยังโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนสองข้างนะครับ นี่ก็จะเป็นดาวเรือง สามสิบบาทครับ เบียร์ดาวเรือง มุมสวนหลังบ้านนะครับ แพงบ่พี่น้อง เก้าพันกว่า นี่นะครับ วันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับ เอากระดูกเขาถาดพี่น้อง วันที่สิบหกนี่โฮมบุญนะครับ ทำบุญตักบาตร แล้วก็วันที่สิบเจ็ด เอากระดูกแม่เขาถาด สวดมนต์ก็สิเป็นวันที่สิบหกครับ พระมันจะมาสวดยามมื้อคืน แล้วก็สิบเจ็ดเอากระดูกเขาถาด ยามมื้อเช้านะครับ ตักบาตรยามมื้อเช้า แล้วก็เอากระดูกเขาถาด นะครับ บอกบุญพี่น้องทาง ทางออนไลน์นะครับ ช่อง ผ่านทางช่องบ่าวเอก Official นะครับ บอกบุญพี่น้องไปทางช่อง YouTube ก็แล้วกันนะครับทาง Facebook ผมก็สิบอก ไปอีกทางหนึ่งนะครับ ผู้ที่อยู่ อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลอยู่ไกลส่วนอยู่ไกลก็สิ ขี่จักรยาน อ้อมบ้านนะครับ บอกบุญนะครับ ไป หลายๆคุ้ม สามสี่คุ้ม ห้าคุ้มหมดแล้วครับ บ้านเฮานะครับ บอกบุญพี่บอกบุญน้อง แล้วก็บอกบุญผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ผ่าน Facebook ของบ่าวเอกนะครับ Facebook อะบ่าวเอกรัตนบุรี แล้วก็ ช่อง YouTube กับบ่าวเอก Official นะครับ บอกบุญพี่น้อง ไปนำเด้อวันที่สิบหกครับ วันที่สิบหก โฮมบุญ สิบเจ็ดเอากระดูกเข้าฐานนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ ทายบอกบุญพี่น้องซ้ำนี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณพี่น้องที่มากดไลค์มากดติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้มีความสุขความเจริญความก้าวหน้า ต่อต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยโรคโควิดเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ